V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตัน วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ สื่อต่างประเทศเกาะติดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร และอ้างการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์หลายคนนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนจบทริปเยือนเกาหลีใต้ผลักดันความร่วมมือเศรษฐกิจและความมั่นคง เกิดเหตุระเบิดในยูเครนที่เมืองอันเป็นที่ตั้งของโรงงานนิวเคลียร์ทำให้นายกเทศมนตรีบาดเจ็บหนึ่งราย ผู้นำเยอรมนีเตรียมหารือเซเนกัลเพื่อขอซื้อก๊าซธรรมชาติและร่วมโครงการพลังงานสะอาด เครื่องบินของทหารนำนมผงสำหรับเด็กสู่สหรัฐแก้วิกฤตขาดแคลนนะครับ ช่วงท้ายรายการวันนี้ครับมีเรื่องราวสำหรับกระแสสองเรื่องครับ คือเรื่องของเสื้อผ้าวินเทจที่มาแรงในสหรัฐ และการจัดพิธีแต่งงานแนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและลดขยะเป็นอย่างไรรอติดตามครับ ครับเริ่มต้นที่ข่าวที่คนกรุงเทพนั้นทราบนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศก็เกาะติดเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับ โดยสำนักข่าวที่ให้ความสนใจมีหลายแห่งนะครับ เช่น Reuters Bloomberg และ เอ เอฟ พี ครับ ต่างก็รายงานการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกทม ซึ่งผลอย่างไม่เป็นทางการชี้ว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ชนะ ขณะที่คู่แข่งคนหลักๆก็ได้ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ สำนักข่าวทั้งสามแห่งกล่าวถึงประวัติของนายชัชชาติที่เคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ถูกทำรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สื่อ South China Morning Post ของฮ่องกง ลงข่าวของสำนักข่าว เอ เอฟ พี ที่อ้างการวิเคราะห์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ณภิสา ไวฑูรย์เกียรติแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวรที่กล่าวว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้คือการส่งสัญญาณจากคนกรุงเทพโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ว่าต้องการผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงให้กับเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ ส่วนสำนักข่าวรอยเตอร์สัมภาษณ์ศาสตราจารย์ธิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่กล่าวว่าชัยชนะที่ท่วมท้นของนายชัชชาติเป็นเครื่องชี้ว่าคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดการทำรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม แปด ปีก่อน อาจารย์ธิตินันท์กล่าวกับรอยเตอร์สว่าผู้ใช้สิทธิ์ได้โหวตประท้วงการจัดการบริหารประเทศของระบอบทหารนะครับ และบลูมเบิร์กสัมภาษณ์ศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยที่กล่าวว่า นายชัชชาติได้รับเสียงสนับสนุนจากคนที่ฝักใฝ่พรรคการเมืองหลากหลาย จากการที่เขาประกาศตนเองว่าไม่ใช่ตัวแทนของพรรคการเมืองใด อย่างไรก็ตามบลูมเบิร์กรายงานว่าพรรคฝ่ายค้าน หลักของสภาซึ่งนายชัชชาติเคยสังกัดอาจมองว่าชัยชนะครั้งนี้ของนายชัชชาติอาจอาจเป็นแรงกระตุ้นให้สามารถกดดันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่มขึ้นต่อไปจากนี้ครับ จากเรื่องราวของประเทศไทยมาที่สหรัฐกันนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนั้น มุ่งเน้นการผลักดันประเด็นด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงก่อนที่จะปิดฉากภารกิจในการเยือนเกาหลีใต้ จุดมุ่งหมายจุดหมายปลายทางแรกในการเยือนเอเชียในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากสำนักข่าว เอ พี ที่คุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณนำมาถ่ายทอดเสนอครับ
ค่ะภารกิจเยือนเกาหลีใต้ของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐจบลงเมื่อวันอาทิตย์ด้วยการหารือด้านธุรกิจและความมั่นคงระหว่างสองประเทศตั้งแต่การลงทุนระดับหมื่นล้านดอลลาร์ของบริษัทยานยนต์ฮุนไดในสหรัฐและการผลักดันความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับทวิภาคีนะคะการปรากฏตัวของประธานาธิบดีไบเดนเคียงข้างชงอุยชันประธานบริษัทฮุนไดเพื่อเน้นย้ำถึงแผนการลงทุนของบริษัทยานยนต์โสมขาวในสหรัฐซึ่งรวมถึงการลงทุนด้านรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์และการตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในรัฐจอร์เจียค่ะผู้นำสหรัฐกล่าวในโอกาสนี้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่เพียงแต่เป็นเรื่องดีต่อเป้าหมายด้านการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของเราแต่ยังดีต่อการสร้างงานและดีต่อภาคธุรกิจสหรัฐขณะที่ชงกล่าวว่าบริษัทฮุนไดเตรียมลงทุนอีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อรองรับรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติและเทคโนโลยีด้านอื่นๆค่ะ การลงทุนในจอร์เจียของบริษัทฮุนไดนั้นคาดว่าจะเกิดขึ้นใกล้กับเมืองเอลาเบลจะเพิ่มการจ้างงาน แปดพันหนึ่งร้อย ตำแหน่งและผลิตรถยนต์ได้มากถึง สามแสน คันต่อปีซึ่งจะเริ่มต้นในช่วงต้นปีหน้าและเริ่มผลิตรถยนต์ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะการลงทุนครั้งใหญ่กับสหรัฐของบริษัทเกาหลีใต้นั้นเป็นการสะท้อนถึงการที่ประเทศต่างๆใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ด้านการทหารที่มีมายาวนานกับสหรัฐเพื่อขยายความร่วมมือด้านเศรษฐกิจที่กว้างขวางขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีไบเดนเองได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับเกาหลีใต้เป็นวาระสำคัญท่ามกลางความท้าทายตั้งแต่การระบาดของโควิดและการบุกยูเครนของรัสเซียที่นำไปสู่การจัดกระบวนทัพด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงในช่วงที่ผ่านมา ก่อนการเยือนเอเชียของผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีไบเดนได้เยือนโรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์ของบริษัทซัมซุงที่มีแผนจะทุ่มเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เพื่อตั้งฐานผลิตในรัฐเท็กซัสและเมื่อวันเสาร์ผู้นำสหรัฐได้กล่าวว่าความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศจะดึงสหรัฐและเกาหลีใต้ให้ใกล้ชิดกันยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาอีกทั้งยังเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบห่วงโซ่อุปทานของทั้งสองประเทศให้มีความมั่นคงต่อผลกระทบต่างๆและเปิดทางให้เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศมีความได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้นค่ะที่น่าสนใจไม่แพ้ประเด็นเศรษฐกิจคือประธานาธิบดีไบเดนไม่ได้ไปเยือนเขตปลอดทหารหรือ ดี เอ็ม ซี ซึ่งแบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ออกจากกันที่เป็นพิกัดที่ประธานาธิบดีสหรัฐต้องไปเยือนระหว่างภารกิจเยือนเกาหลีใต้ โดยประธานาธิบดีไบเดนเคยไปพิกัดดังกล่าวมาแล้วเมื่อครั้งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐ และต้องการไปเยือนฐานทัพอากาศโอซานมากกว่าตามการเปิดเผยของเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีไบเดนค่ะ ผู้นำสหรัฐได้เยือนฐานทัพอากาศโอซานที่กองทัพสหรัฐและเกาหลีใต้จับตาความเคลื่อนไหวด้านภัยคุกคามนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเมื่อวันอาทิตย์ เป็นพิกัดสุดท้ายก่อนมุ่งหน้าสู่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นในวันเดียวกันนี้ในประเด็นเกาหลีเหนือนั้น ผู้นำสหรัฐไม่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการยั่วยุจากเกาหลีเหนือ เช่นการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ หรือการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกล ที่หลายฝ่ายคาดกันว่าจะเกิดขึ้นระหว่างการเยือนเอเชียของประธานาธิบดีไบเดน โดยเขากล่าวเพียงว่าเราได้เตรียมการสำหรับทุกอย่างที่เกาหลีเหนือจะทำไว้แล้ว และเมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามว่าอยากจะกล่าวอะไรกับผู้นำเกาหลีเหนือบ้าง ประธานาธิบดีไบเดนตอบเพียงว่าสวัสดี จบซึ่งเป็นการลาขาดท่าทีของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ผู้เคยกล่าวว่าเขาและผู้นำคิมนั้นตกหลุมรักกัน หลังจากที่ทั้งคู่แลกเปลี่ยนจดหมายส่วนตัวซึ่งกันและกันมาก่อนค่ะ และก่อนหน้านั้นเมื่อวันเสาร์ประธานาธิบดีไบเดนและประธานาธิบดียุนซุกยอนของเกาหลีใต้ ที่เพิ่งรับตำแหน่งผู้นำโสมขาวมาได้สองสัปดาห์ประกาศว่าทั้งสองประเทศจะพิจารณาการขยายการซ้อมรบระหว่างกัน เพื่อต้านทานภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นท่าทีที่สวนทางจากอดีตประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศ ที่ผลักดันการเจรจากับเกาหลีเหนือ และผู้นำใหม่ของเกาหลีใต้ได้กล่าวย้ำว่าจะกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐให้มากกว่าประเด็นด้านความมั่นคงค่ะสำหรับจุดหมายปลายทางต่อไปคือญี่ปุ่น ผู้นำสหรัฐเดินทางถึงกรุงโตเกียวแล้วเมื่อวันอาทิตย์ ก่อนจะพบหารือกับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะแห่งญี่ปุ่นในวันจันทร์และเปิดตัวกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจภาคพื้นอินโดแปซิฟิก และในวันอังคารผู้นำสหรัฐจะร่วมหารือกับบรรดาผู้นำประเทศสมาชิกจตุภาคีหรือควอด ซึ่งได้แก่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีอินเดีย และนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ซึ่งการประชุมกลุ่มควอดครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สี่นับตั้งแต่การก่อตั้งกลุ่มความร่วมมือในแถบอินโดแปซิฟิก เพื่อคานอำนาจจีนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ วี โอ เอ วอชิงตัน
ขอบคุณครับคุณนิติการครับสำหรับรายละเอียดการเยือนญี่ปุ่นต่อจากนี้ของประธานาธิบดีไบเดนเราจะมีรายละเอียดมานำเสนอนะครับ ตอนนี้มาฟังข่าวด้านรัสเซียและยูเครนกันบ้างครับเกิดเหตุระเบิดในยูเครนที่เมืองแห่งหนึ่งอันเป็นที่ตั้งของโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ในวันอาทิตย์และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีจากการแต่งตั้งของรัสเซียนะครับ รอยเตอร์สรายงานข่าวนี้โดยอ้างข้อมูลจากสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ ของรัสเซียและเจ้าหน้าที่ยูเครน บุคคลที่ได้รับบาดเจ็บครั้งนี้ชื่ออังเดรเชฟชิก ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัสเซียให้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองอินาโฮดาหลังจากที่รัสเซียยึดเมืองดังกล่าวได้โดยเชฟชิกนั้นถูกส่งตัวไปยังห้อง ไอ ซี ยู หลังจากเกิดเหตุนะครับ ขณะเดียวกันเดมิทรี ออลอฟ นายกเทศมนตรีผู้อยู่ฝั่งเดียวกับยูเครนยืนยันว่าเชฟชิกและผู้คุ้มกันความปลอดภัยของเขาได้รับบาดเจ็บจากการระเบิด ออลอฟเขียนผ่านแอปพลิเคชัน Telegram ว่าเชฟชิกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่เมืองเมลิโตโพลที่อยู่ทางใต้ที่อยู่ใต้การปกครองของรัสเซีย อย่างไรก็ตามสำนักข่าวรอยเตอร์สยังไม่ทราบถึงสาเหตุของการระเบิด ทั้งนี้เมืองอินโฮดาเป็นที่ตั้งของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเชีย ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram ครับครับมาฟังข่าวกันต่อนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สหรัฐนะครับ ดังนั้นดัชนีหุ้นที่นครนิวยอร์กนั้นตลาดไม่เปิดทำการนะครับ เราจะมีความเคลื่อนไหวมารายงานในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวเรื่องตลาดนมผงในอเมริกานะครับ ที่เป็นที่ขาดแคลนในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดนะครับ เครื่องบินทหารอเมริกันนำนมผงสำหรับเด็กทารกปริมาณเพียงพอต่อเด็กอ่อนจำนวนกว่า ห้าแสน คน ถึงสหรัฐแล้วนะครับ จากทวีปยุโรปในวันอาทิตย์ เที่ยวบินดังกล่าวที่มาถึงเมืองอินเดียนาโพลิส เป็นหนึ่งในหลายเที่ยวบินที่จะช่วยนำสินค้าจำเป็นนี้มาบรรเทาการขาดแคลนที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในอเมริกา โดยเฉพาะนมผงประเภทไฮโปอลเลอร์เจนิกสำหรับทารกที่แพ้นมวัวนะครับและเที่ยวบินที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีโจไบเดนครับ การขาดแคลนนมผงครั้งนี้เกิดขึ้นจากการที่โรงงานผลิตที่รัฐมิชิแกน ซึ่งเป็นโรงงานนมผงเด็กทารกขนาดใหญ่ที่สุดของอเมริกาต้องปิดลงในเดือนกุมภาพันธ์ เนื่องจากเกิดข้อกังวลเรื่องประเด็นความปลอดภัยทางสุขภาพนะครับ ทำเนียบขาวกล่าวก่อนหน้านี้ว่าปฏิบัติการนำสินค้านี้มาจากภายนอกเข้าสหรัฐภายใต้ชื่อ Operation Fly Formula จะมีการนำนมผงของบริษัท Nestle สูตร Health Science Alfamino Infant และสูตร Alfamino Junior Formula รวมถึงสูตรของ Gerber รวมกันแล้วทั้งหมดปริมาณเพียงพอต่อการชงพร้อมดื่ม หนึ่งจุดห้า ล้านขวด มาตรฐาน แปด ออนซ์ โดยทั้งหมดนั้นคาดว่าจะมาถึงอเมริกาในสัปดาห์นี้นะครับ ที่เครื่องบินมาลงณท่าอากาศยานเมืองอินเดียนาโพลิสก็เพราะว่าเป็นศูนย์การแจกจ่ายสินค้าของบริษัทเนสเล่นั่นเองนะครับ ส่วนสาเหตุการใช้เครื่องบินทหารมาปฏิบัติการครั้งนี้ก็เพราะว่าเที่ยวบินของสายการบินพาณิชย์นั้นไม่มีเที่ยวบินในเส้นทางที่เกิดขึ้นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่กระทบกับครอบครัวอเมริกันจำนวนมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องความต้องการสินค้าพื้นฐานนะครับ นั่นก็คือเรื่องพลังงานนะครับ แต่เป็นที่ประเทศเยอรมนีนะครับที่กำลังพยายามลดความพึ่งพาต่อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนะครับ ล่าสุดนะครับเยอรมนีนั้นสนใจร่วมโครงการก๊าซธรรมชาติและพลังงานสะอาดกับประเทศเซเนกัลนะครับ ตามรายงานของรอยเตอร์สที่อ้างคำพูดของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลส์ที่อยู่ระหว่างการเยือนทวีปแอฟริกานะครับ การเดินทางครั้งนี้เป็นการเยือนแอฟริกาครั้งแรกของนายโอลาฟโชลส์ในฐานะผู้นำเยอรมนีขณะที่เกิดสงครามในยูเครนขณะนี้ เซเนกัลนั้นเป็นประเทศที่มีแหล่งพลังงานก๊าซธรรมชาติสำรองปริมาณหลายล้านลูกบาศก์เมตร และถูกคาดหมายว่าจะเป็นผู้ผลิตพลังงานชนิดนี้รายใหญ่ของทวีปนะครับ ขณะนี้เยอรมนีนั้นต้องการลดการพึ่งพาการนำเข้าก๊าซจากรัสเซีย หลังจากที่การรุกรานยูเครนโดยรัสเซียนั้นทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติและพลังงานพุ่งขึ้นนะครับ ทางด้านประธานาธิบดีแม็กกีชาลของเซเนกัลกล่าวนะครับว่าประเทศของเขาก็พร้อมที่จะสานต่องานที่นำไปสู่การขายก๊าซธรรมชาติเหลวให้กับตลาดยุโรป และเขาคาดด้วยนะครับว่าเซเนกัลนั้นจะสามารถผลิตพลังงานชนิดนี้ได้ สองจุดห้า ล้านตันในปีหน้า และเร่งเครื่องเป็น สิบ ล้านตันใน แปด ปีจากนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเซเนกัลและแอฟริกาใต้นั้นงดออกเสียงในการประชุมสหประชาชาติในญัตติเรื่องการรุกรานยูเครนโดยรัสเซีย ผู้นำเซเนกัลนั้นให้เหตุผลว่าประเทศในแอฟริกาหลายประเทศนั้นไม่ต้องการเข้าข้างใครในสงคราม ขณะเดียวกันก็ประณามการรุกรานที่เกิดขึ้นนะครับ รัสเซียเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางทหาร แต่ยูเครนและพันธมิตรกล่าวว่าเกิดสงครามขึ้นโดยมิได้มีใครยุยงส่งเสริมรัสเซียนะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ จะนำคุณผู้ฟังไปที่เรื่องราวของกระแสแฟชั่นใหม่นะครับเขาบอกว่าตอนนี้การใช้เสื้อผ้าเก่า หรือว่าเสื้อผ้าวินเทจย้อนยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบ ยุคทศวรรษเหล่านั้นกำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในอเมริกานะครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ครับ
ชาวอเมริกันหันมาซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือที่เรียกว่าวินเทจกันมากขึ้น เพราะพวกเขาเชื่อว่าการซื้อเสื้อผ้าเก่าที่ใช้แล้วจะช่วยประหยัดเงิน ดีต่อสิ่งแวดล้อมและทันสมัย นอกจากนี้ร้านค้าวินเทจมักจะมีเสื้อผ้าจากยุคก่อนๆขาย และยังมีเสื้อผ้าแบรนด์ดังมากมายที่ขายในราคาถูกอีกด้วยค่ะ เสื้อผ้าแนววินเทจนั้นได้รับความนิยมมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีคนรุ่นใหม่ที่มีความกังวลเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ยั่งยืนเป็นผู้ขับเคลื่อน นั่นก็หมายความว่าพวกเขาต้องการที่จะลดการสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ให้น้อยลง และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างระมัดระวังมากขึ้น ในปีคศ สองพันสิบแปด องค์การสหประชาชาติกล่าวว่า อุตสาหกรรมแฟชั่นเป็นสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกในอัตราส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ และว่าอุตสาหกรรมนี้ใช้พลังงานมากกว่าอุตสาหกรรมการบินและการขนส่งรวมกันอีกด้วย เจน เมสัน เจ้าของร้าน Underground Vintage ในเมืองลูอิส รัฐเดลาแวร์ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่บนชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเล่าว่า เสื้อผ้าในร้านที่ไม่มีคนซื้อนั้น จะมีไว้สำหรับคนในท้องถิ่น เพราะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้วัสดุเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างออกไป เช่นใช้ในการทำผ้าห่ม ดังนั้นเสื้อผ้าที่ขายไม่ได้ก็จะไม่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เมสันกล่าวต่อไปว่าชุมชนของเราเป็นชุมชนชายฝั่ง ดังนั้นทุกคนจึงคิดอยู่เสมอว่าจะทำอย่างไรให้มีความยั่งยืน และการที่เป็นเมืองที่อยู่บนคาบสมุทรก็จะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการขนส่งสินค้าเข้าออกจากเมือง ดังนั้นจึงต้องคิดให้มากในการที่จะให้ชีวิตใหม่แก่บางสิ่งบางอย่าง ทั้งนี้บริษัทแฟชั่นขนาดใหญ่เริ่มเข้าร่วมการเคลื่อนไหวในเรื่องเสื้อผ้ามือสองกันแล้วนะคะ อย่างเช่นบริษัทยีนส์ Levi Strauss ที่เปิดโครงการใหม่ที่ชื่อ Levi Second Hand เพื่อซื้อคืนกางเกงยีนส์ที่สวมใส่แล้วแล้วนำไปขายต่อค่ะ กฎบัตรอุตสาหกรรมแฟชั่นสำหรับการดำเนินการด้านสภาพอากาศ เป็นข้อตกลงที่อยู่ภายใต้ความดูแลขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการลดก๊าซเรือนกระจก หลายๆ องค์กรที่ลงนามในข้อตกลงนี้ต่างให้คำมั่นว่าจะปล่อยก๊าซที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศให้น้อยลง แต่หลายๆ คนที่ซื้อเสื้อผ้าต่างก็หวังนะคะว่าจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการมองย้อนกลับไปในอดีต รายงานชิ้นล่าสุดใน Deseret News ของยูทาห์ระบุว่า แฟชั่นในศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้นเป็นที่นิยมมากที่สุดในตลาดเสื้อผ้ามือสองของยูทาห์ในปัจจุบัน DeLorean แปดสิบแปด ร้านวินเทจในกรุงวอชิงตัน ซึ่งเสื้อผ้าส่วนใหญ่ของร้านมาจากช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และช่วงต้นทศวรรษ สองพัน โดยสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อยืดที่มีโลโก้วงดนตรีและทีมกีฬาต่างๆ อย่างเช่นเสื้อยืดตัวหนึ่งจะมีรูปใบหน้าของสมาชิกทุกคนในทีม ชิคาโกบูลส์ ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งรวมถึงไมเคิล จอร์แดน และสกอตตี้ พิพเพน ดาวเด่นประจำทีม ส่วนเสื้ออีกตัวมาจากนักร้องเพลงแรป อิมิเนม หลังจากที่เปิดตัวอัลบั้มแรกของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไมเคิล ดีแอส พนักงานของร้านนี้เล่าว่า ลูกค้าบางคนเข้ามาในร้านและได้เห็นเสื้อผ้าที่พ่อแม่ของพวกเขาอาจจะเคยมี และว่าร้านค้าวินเทจเป็นที่ที่ให้ผู้คนได้รำลึกถึงอดีต คนที่เข้ามาในร้านล้วนต้องการที่จะสวมเสื้อผ้าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน สิบ ปี ยี่สิบ ปี ทับเสื้อตัวใหม่ของพวกเขาไปเลยค่ะ เมซันเจ้าของร้าน Underground Vintage คิดว่าส่วนหนึ่งของความนิยมในการซื้อของวินเทจสำหรับคนหนุ่มสาวนั้นน่าจะเป็นเรื่องของเวลาในยุคก่อนที่จะมีการใช้คอมพิวเตอร์กันอย่างกว้างขวาง โดยพวกเขาสามารถเดินเข้าไปในร้านค้าวินเทจเพื่อลองสวมใส่เสื้อผ้าที่มาจากช่วงเวลาที่แตกต่างกัน และทางร้านก็ไม่ได้แยกเสื้อผ้าชายหญิงด้วยนะคะ เขาคิดว่าการช้อปปิ้งเสื้อผ้าวินเทจนั้นเหมาะสำหรับคนหนุ่มสาว เพราะนอกจากจะมีความยั่งยืนแล้ว เสื้อผ้าบางชิ้นยังมีความหมายอีกด้วยค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณธัญพรครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของการนำเสื้อผ้าเก่ามาใช้นะครับผมยังมีข่าวหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระแสนิยมที่ช่วยเรื่องการลดขยะด้วยนะครับพักสักครู่เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ ครับก่อนจะไปฟังเรื่องราวของการจัดวิวาห์แบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาฟังประวัติชีวิตของว่าที่นายกรัฐมนตรีประเทศออสเตรเลียกันนะครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนี แอปลานิสซึ่งมีชื่อเล่นว่าอัลโบนั้นคือนักการเมืองแห่งพรรคแรงงานสายซ้ายกลางนะครับเขามีประวัติส่วนตัวที่เริ่มจากครอบครัวชนชั้นกรรมาชีพหลากหลายวัฒนธรรมครับ และเติบโตจากการเลี้ยงดูของแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ที่รับรายได้จากเงินสวัสดิการในเขตชานเมืองนครซิดนีย์ อัลโบวัย ห้าสิบเก้า ปีซึ่งเพิ่งชนะการเลือกตั้งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากล่าวว่า มุมมองต่ออาชีพการเมืองของเขาถูกหล่อหลอมมาจากการเติบโตในครอบครัวที่มีสภาพการเงินค่อนข้างอ่อนไหวนะครับ ในฐานะว่าที่ผู้นำประเทศเขาต้องการฟื้นฟูชื่อเสียงของออสเตรเลียในเวทีโลกหลังจากที่นโยบายด้านการต่อสู้กับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาตินั้นยังตามหลังประเทศอื่นอยู่มาก แม่ของอัลโบชื่อแมรี่แอน แอลเลอรี่ซึ่งป่วยเป็นโรคไขข้ออักเสบสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเธอปกปิดความจริงที่ว่าอัลโบเป็นลูกนอกสมรสระหว่างเธอกับชาวอิตาเลียนโดยการบอกกับอัลโบว่าพ่อของเขาเสียชีวิตไปในอุบัติเหตุรถยนต์ไม่นานหลังจากวันแต่งงาน ในความเป็นจริงชายผู้นั้นชื่อคาร์โล อัลบานิส ไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิต และเธอนั้นก็ไม่ได้แต่งงานกับชายคนนั้น ทั้งคู่เพียงพบกันบนเรือท่องเที่ยวเมื่อ หกสิบ ปีก่อน ที่คาร์โลทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเรือนะครับ แต่หากบอกความจริงเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นข่าวอื้อฉาวต่อครอบครัวคาทอลิกเชื้อสายไอร์แลนด์ออสเตรเลียของเธอ อย่างไรก็ตามแมรี่แอนได้เปิดเผยเรื่องนี้กับอัลโบตอนที่เขาอายุ สิบสี่ ปี เนื่องจากเขาไม่ต้องการให้แม่เสียแม่เสียใจ จึงรอจนกระทั่งแมรี่แอนเสียชีวิตนะครับ จึงได้เริ่มตามหาพ่อของเขา และในที่สุดอัลโบและคาร์โลก็ได้พบกันเป็นครั้งแรกในปีคศ สองพันเก้า ที่เมืองบาเลตตาทางใต้ของอิตาลี ซึ่งในเวลานั้นอัลโบนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของออสเตรเลียแล้วนะครับ ผู้ที่เห็นว่าแอนโทนี อัลบานีนั้น ไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย ไม่ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับพื้นเพของครอบครัวของเขา แต่วิจารณ์ว่าเขามีความคิดที่ซ้ายจัดเกินไปนะครับ สำหรับภาพลักษณ์ในฐานะผู้นำประเทศ อัลโบเคยมีน้ำหนักตัวมากกว่าปัจจุบันเกือบ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ และเพิ่งจะแต่งตัวตามแฟชั่นมากขึ้น หลายคนมองว่าเขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ดูดีเป็นที่ดึงดูดในหมู่ประชาชน แต่อัลโบกล่าวว่าเขาต้องมีสุขภาพดีขึ้นหลังจากประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว ในตอนนั้นนักการเมืองผู้นี้คิดว่าตนอาจเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นตามที่เคยเชื่อ ว่าชะตากรรมของพ่อของเขาตามที่แม่เล่าให้ฟังเป็นเช่นนั้นเองครับ เอาละครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ กระแสจัดงานวิวาห์แบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เชิญติดตามเรื่องนี้จากคุณเจนีน ภักดีธรรมครับ
การจัดงานวิวาห์มักส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสร้างขยะต่างๆ มากมายในคืนวันพิเศษเพียงครั้งเดียว แนวคิดจัดงานแต่งแนวรักโลกสำหรับบ่าวสาวยุคใหม่จึงถือว่าเป็นกระแสที่กำลังมาแรงค่ะ เพราะคู่รักเหล่านี้ต้องการเปลี่ยนแปลงการจัดงานเพื่อรบกวนโลกให้น้อยที่สุดค่ะ The Knot เว็บไซต์และสื่อด้านการจัดงานแต่งงานชื่อดังในสหรัฐ ประเมินว่า สอง ใน สาม ของผู้ใช้งานราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คนบนเว็บไซต์ของบริษัท ต้องการหรือได้จัดงานวิวาห์ที่มีองค์ประกอบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการใช้ของตกแต่งงานมือสอง การลดอาหารที่เหลือทิ้งภายในงาน และการหลีกเลี่ยงสิ่งของใด ๆ ที่เป็นการใช้ครั้งเดียว ซึ่งราว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้งานบนเว็บไซต์นี้ระบุว่าต้องการให้บริษัทจัดงาน ตื่นตัวในการจัดงานแต่งงานสไตล์รักโลกมากขึ้นค่ะ ทางด้านลอเรนเค บรรณาธิการของ The Knot กล่าวว่าบริษัทต่างๆ ทั้งสถานที่รับจัดงานและภัตตาคารที่ดูแลเรื่องการจัดเลี้ยงอาหารกำลังพยายามเรียนรู้และปรับการดำเนินงานให้สอดคล้องกับกระแสที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบริษัทรับจัดดอกไม้ Something Borrowed Blooms มีดอกไม้ที่ทำจากผ้าไหมมาเป็นตัวเลือกให้บ่าวสาวในวันสำคัญ แทนที่จะเป็นดอกไม้สด เพราะดอกไม้สดส่วนใหญ่จำต้องใช้ระยะทางขนส่งที่ไกลกว่าจะมาถึงสถานที่จัดงาน ซ้ำยังถูกจัดเรียงบนแท่นโฟมที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนบริษัทอย่าง Verterra นั้นก็ขายถ้วยชามและจานที่ใช้ในงานวิวาห์ที่ทำจากใบไม้ของต้นปาล์ม บริษัทพิมพ์การ์ดเชิญแขก Paper Culture ได้เลือกใช้กระดาษรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาใช้ในงานพิมพ์เท่านั้น ซ้ำยังมีการปลูกต้นไม้เวลารับงานพิมพ์ทุกครั้ง เพื่อชดเชยการสร้างมลพิษคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการผลิตและขนส่งอีกด้วย นอกจากนี้การค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับชุดแต่งงานมือสองบนเว็บไซต์ Pinterest ได้เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ทางด้าน Poshmark บริษัทขายของมือสองออนไลน์ระบุว่าความต้องการในการซื้อชุดแต่งงานมือสองนั้นสูงเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะชุดที่มีราคามากกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปค่ะ แอนนา เมเชโล ว่าที่เจ้าสาวชาวอิตาเลียนวัย ยี่สิบแปด ปี ที่ย้ายจากประเทศบ้านเกิดของเธอมายังประเทศโปรตุเกสเพื่อศึกษาปริญญาโท หลักสูตรการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า งานวิวาห์วันที่ ยี่สิบแปด ในเดือนพฤษภาคมนี้ของเธอ เป็นอีกส่วนหนึ่งของวิธีการใช้ชีวิตที่คำนึงต่อโลก เธอกล่าวว่าเธอเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและผลกระทบมากขึ้น บางครั้งคนเราได้ยินเรื่องนี้จนรู้สึกท่วมท้น จนไม่อยากรับรู้หรือเข้าใจเพิ่มเติมอีก เธอจึงคิดว่าได้เวลาแล้วที่ทุกคนควรจะลงมือปฏิบัติ ซึ่งเธอทำโดยการแบ่งปันไอเดียของเธอสำหรับการจัดงานวิวาห์สีเขียวภายใต้ชื่อ Hero to Zero บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีผู้ติดตามหลายหมื่นคน เธอใช้สีจากดอกลาเวนเดอร์มาย้อมกระโปรงงานแต่งงาน ซึ่งเข้าชุดกับเสื้อตัวบนที่ทำจากผ้าลินินที่เหลือใช้จากโรงงาน ส่วนชุดของเจ้าบ่าวนั้นเป็นมือสอง และแหวนมั่นนั้น เจ้าบ่าวเหลาขึ้นมาจากต้นไม้ที่พ่อแม่ของเจ้าสาวปลูกไว้ตอนที่เธอยังเด็กค่ะ ส่วนแหวนแต่งงานที่คู่รักคู่นี้ใช้นั้น เป็นแหวนที่ตกทอดมาจากคุณตาคุณยายของทั้งคู่ ทางด้านแขกทั้ง ห้าสิบ คนที่จะมาเข้าร่วมงานวิวาห์ของทั้งคู่ที่บริเวณสวนหลังบ้านของลุงของเธอ จะโปรยชิ้นกระดาษสีต่างๆ หรือคอนเฟตตีที่ถูกตัดมาจากใบไม้ที่ร่วงแล้ว ส่วนของตกแต่งในงานจะเน้นเป็นไม้ โหลแก้วมือสอง และต้นไม้ต่างๆจากสวน กำหนดการของงานที่ปกติถูกพิมพ์ลงบนกระดาษก็ถูกเปลี่ยนเป็นแบบดิจิตอลแทน และเพื่อชดเชยคาร์บอนสำหรับแขกที่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินเพื่อมาร่วมงานวิวาห์ บ่าวสาวก็จะปลูกต้นไม้ให้ค่ะ ทั้งนี้แม้กระแสตอบรับจากโลกโซเชียลถึงวิวาห์สไตล์รักโลกของเธอจะเป็นบวก แต่บางส่วนก็ล้อเลียนความพยายามของเธอ ซึ่งเธอไม่ได้ติดใจอะไรและกล่าวว่าเธอดีใจที่มีคนตอบรับ และจะพยายามทำเนื้อหาเรื่องการรักโลกต่อไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนบ่าวสาวอีกคู่เคทวินิกและเจ้าบ่าวของเธอกล่าวว่า พวกเขามีกฎเหล็กสำหรับการจัดงานวิวาห์ว่า หากสิ่งที่จำเป็นต้องใช้จะถูกโยนทิ้งไป หรือมีการใช้แค่ครั้งเดียว เราจะไม่ใช้มันเลย หรือซื้อของมือสองแทน เธอทิ้งท้ายว่าการใช้ชีวิตแบบยั่งยืนและเอาใจใส่สิ่งแวดล้อม ไม่ได้หมายความว่ารูปลักษณ์ภายนอกของสิ่งที่ต้องการใช้จะต้องดูดิบๆแบบธรรมชาติเสมอไป แท้จริงแล้วมันคือการใช้สิ่งของหรือซื้อของที่มีอยู่แล้วบนโลกนั่นเอง จนินภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณมากครับคุณจนินครับ และที่จบไปก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ผมรัตพลอ่อนสนิทผู้ดำเนินรายการ
Voice of America, Washington. Washington.
สวัสดีค่ะ คุณรัตพลค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
แต่แต่งงานยุคใหม่ก็ต้องปรับตัวนะ ให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพเศรษฐกิจ สภาพโรคภัยไข้เจ็บด้วย แต่ฟังดูแล้วยังเป็นการไปแต่งงานที่แบบเจอตัวยังไม่มีการแต่งงานออนไลน์ใช่ไหมคุณรัตพล
คือจริงๆ
ที่ไม่ต้องมาร่วมและเจอหน้ากันทางโปรแกรม
เกิดขึ้นแล้วนะครับในช่วงโคโรนาไวรัสระบาดครับ ก็มีการจัดงานแต่งงานทางออนไลน์ ด้วยความจำเป็นมากกว่านะนั้นผมว่าแต่ในเรื่องของความตั้งใจที่จัดงานมีคนมาร่วมงานจริง และเน้นเรื่องการอย่างน้อยนะที่ได้ฟังก็คือการลดขยะแถมบางครั้งเนี่ยถ้าต้องมีคนบินมาจากต่างเมืองก็จะ ชดเชยในการดูดซับคาร์บอนด้วยการปลูกต้นไม้นี่เป็นเรื่องใหม่ครับคุณธีรรัตน์ผมตื่นเต้นกับไอเดียต่างๆ อย่างเช่นการเอากระดาษสีๆแทนที่จะใช้กระดาษจริงก็คือใช้ใบไม้เอามาโรยแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวครับ แล้วเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยช่วงช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นฤดูของการจัดงานแต่งงานในอเมริกาครับ ก็เลยนำเรื่องนี้มาแชร์ให้ในรายการนี้ครับ เพราะว่าเหมาะสมกับช่วงเวลาในอเมริกาด้วยครับ
ค่ะ ดีจัง ฟังแล้วใครยังไม่แต่งงานรีบๆแต่งซะนะคะ แล้วก็ช่วยกันผลิตพลเมืองโลกมาชดเชยสังคมไหนเป็นสังคมสูงวัยก็จะได้มีกำลังแรงงานมาชดเชยได้ทันนะคะ ก็เป็นเรื่องน่ารักน่าสนใจฝากไว้ทิ้งท้าย ขอบคุณคุณรัตพลอ่อนสนิทและทีมงานนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะ ดิฉันจะกลับมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพ